ใช้กลิ่นอะไรปกติน้ำหอม
ใช้ หลายอันอะมีอันนึงที่เป็นของ Lanvin ใช่ปะ
อืม
แล้วก็อันของ Britney Spears ก็ใช้ชอบเพราะกลิ่นมันแบบมีความเย็นๆอะเขิน
อืม
น้ำหอมตัวนี้ราคาขวดละ1,000 กว่าบาทนะเว้ย แต่ว่าเป็นน้ำหอมที่นายกหญิงของเราที่มีพ่อมีทรัพย์สมบัติเป็นหมื่นล้านก็ใช้นะครับอ้าวพี่บอกแล้วว่าน้ำหอมไอ้น้อง อยู่ที่รสนิยม เขาใช้ของถูก เขาใช้ของแพงมันเรื่องของเขา สิ่งที่เราทำได้คือเราไม่ก้าวก่ายกัน แล้วพี่บอกสัจธรรมของอย่างหนึ่งน้ำหอมเนี่ยถูกและแพงอะราคาไม่เกี่ยวอย่างมือใหม่เท่านั้นแหละที่คิดว่าเฮ้ยน้ำหอมแพงต้องดีน้ำหอมแพงต้องดีเท่านั้นนะครับน้ำหอมถูกเนี่ยห่วยไม่จริงอะไม่จริงอะคนที่มีเป็นหมื่นล้านอะเขายังไม่ได้ใช้น้ำหอมราคาแพงอะไรขนาดนั้นเลยเดี๋ยวพี่มารีวิวตรงๆกับน้ำหอมที่คุณอุ้งอิงแพทองธารใช้แล้วกันนะครับก็ชื่อว่า Midnight Fantasia Midnight Fantasia ของจริงๆมันเป็นแบรนด์ชื่อว่า Britney Spears Britney Spears นี่แหละดาไอนักร้องเรานี่แหละนะฮะมันดังมานานมากแล้วนะ คือมันเป็นน้ำหอมผู้หญิงที่มันกลิ่นผลไม้ fruity candy อ่ะมันมีความเป็นผลไม้ fruity candy มันจะกลิ่นมันจะคล้ายๆซูกัสสีม่วงอ่ะถ้าน้องเป็นเด็กอยู่ 90 น่ะน้องจะทันใช่ไหมไอซูกัสสีม่วงๆใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉายาในวงการน้ำหอมเขาเนี่ยเขาได้ฉายาว่า The Cinderella ทำไมอ่ะ ทำไมซินเดอเรลล่าล่ะ คือยังไงเนี่ยซินเดอเรลล่าเนี่ยพอตกกลางคืนนะพอไอ้ตกกลางคืนนะแล้วก็มีแม่มดใช่ไหมมาเสกมีแม่มดหรือเทพธิดาวะมาเสกให้มีรถม้าที่เป็นตัวฟักทองแล้วก็ใส่ชุดราตรีใส่รองเท้าแก้วเดินจ๊อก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 เราไปเด็กผู้ชายไปอ่อยไปอ่อยเจ้าชายไปอ่อยเจ้าชายมันเป็นน้ำหอมที่มันเกิดมาเพื่อใช้เที่ยวกลางคืน หรืองานที่ต้องไปเจอผู้ชายที่รักสักคนแล้วก็อยากจะบอกเขาว่า เจ้าชายหลงรักเจ้าชายมากเลย เมื่อไหร่จะอภิเษกกับดิฉันล่ะเพคะถ้าถามว่าเจ๋งไหมถ้าถามว่าเจ๋งมาก มันเป็นน้ำหอมที่ทนมาก ไอ้ Midnight Fantasia เนี่ยเป็นน้ำหอมที่มันติดทนมากๆนะน้อง แล้วพูดจริงว่ากลิ่นของมันเนี่ยลากข้ามคืนได้ แต่พี่คิดว่าข้อเสียของมันอยู่อย่างหนึ่งไอ้ Midnight Fantasia เนี่ยคือว่ามันติดเนื้อติดตัวคนอื่นกลับบ้านอย่างชัดเจน แล้วพูดจริงว่าถ้าเขาคนนั้นเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ความจะแตกเอานะ พี่เคยลองกับตัว แล้วเอางี้ดีกว่าน้องอยากให้น้องลองนะ น้องลองพ่นที่ตัวหรือซอกคอเนี่ยแล้วก็ได้ แล้วน้องลองสัมผัสใกล้ชิดคนอื่นน่ะกลิ่นของน้องเองอาจจะไปติดที่เขาอย่างง่ายดายเลย แล้วพูดจริงว่ามันทนกลิ่นมันทนมากอ่ะถ้าถามว่าจากความติดทนให้10เต็ม10จากกลิ่นของมันพี่ยังไม่เคยเจอน้ำหอมตัวไหนที่ไป dupe ตัวนี้มาก่อน และพี่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวนี้ไป dupe ตัวไหน มันมีความเป็นตัวของตัวเองมีความ unique ของมันมาก นึกภาพได้เลยว่ากลิ่นซูกัสสีม่วงๆกลิ่น candy candy คือกลิ่นลูกอมลูกกวาดลูกอมลูกกวาด แต่ว่ามีความเป็น floral หวานๆติดไปด้วย หอมแรง ยั่วละมุนนั่นแหละ ได้เรื่องนะ ราคามันจะเฉลี่ยตอนท้องตลาดเนี่ยมันจะอยู่ที่2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท ยัน1,500ก็ราคาจะแกว่งกว่ามันจะไม่ใช่น้ำหอมราคาที่4-5,000ถ้าถามว่าดีไหมดีไฮโซไหมไฮโซมาก กับผู้หญิงที่เป็นนายกรัฐมนตรี กับผู้หญิงที่โอ้เราไม่พูดเรื่องรายรับรายได้เขานะครับเขามีทรัพย์สินเยอะแยะมากมายนะครับ แต่รสนิยมในการใช้น้ำหอมเขา เขาใช้ตัวนี้แหละ แล้วพี่คิดว่าดีมากด้วย ดีมากด้วยครับ Midnight Fantasia นะครับของ Britney Spears ลองหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ หาซื้อได้ทั่วไป ถ้าถามมาดีไหม เดี๋ยวจะสะพรึง เดี๋ยวจะสะพรึงครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ อยากรู้ไหมทักษิณใช้น้ำหอม <laughs> ถ้าพี่บอกพี่รู้แหละ ถ้าพี่บอกพี่รู้แหละที่พี่รีวิวให้ได้ล่ะ กดไลค์ไปแล้วกันนะครับกดตามไปด้วย เดี๋ยวบอกให้